จุดมุ่งหมายของประเทศจีนทั้งองคพายพก็คือ ความพยายามในการผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไปในระดับโลกให้รวดเร็วที่สุดด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจไม่น้อยเลยว่าทำไมจีนมาฮึดอะไรตอนนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าจีนคงมองดูความสำเร็จของประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการค้ำชูประเทศ ถ้าหากสักวันหนึ่งรถจีน go global go inter ได้แน่นหนาจริง ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมั่นคงด้วยครับ เอาล่ะ วิธีการที่ทำให้รถจีนยิ่งใหญ่ในตลาดต่างประเทศ เวลานี้ที่พวกเขาทำได้คือ เน้นปริมาณการส่งออกจากจีนให้ได้เยอะที่สุด จะเป็นวิธีที่ส่วนใหญ่ทำกันก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าโรงงานในประเทศจีนจะมีปริมาณการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนให้ได้เยอะที่สุด เพื่อจุดมุ่งหมายปลายทางคือการทำราคาดั้มราคา เพื่อให้ตัวเองเติบโตเร็วที่สุด โดยจะไม่เน้นการสร้างงานโรงงานประกอบรถยนต์ หรือโรงงานผลิตรถยนต์สมบูรณ์แบบในต่างประเทศมากมายนัก เพราะว่าน่าจะเป็นวิธีการต่อสู้กับแบรนด์ต่างชาติที่ไม่ใช่วิธีถนัดของตนเองเลยแม้แต่น้อย เพราะอย่าลืมว่าแม้รถจีนจะมีประวัติศาสตร์ของบริษัทยาวนานถึงหลายสิบปี แต่การจะก้าวเข้าไปสู่ตลาดต่างประเทศเพิ่งจะทำกันจริงๆกันแค่10 กว่าปีนี้เอง สำหรับบางค่ายรถยนต์ หรือบางค่ายเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการลุยตลาดนอกเลย จะเรียกว่าเลเวลประสบการณ์ในการลุยตลาดรถเมืองนอกน้อยมากครับทำให้พวกเขาอาจจะต้องคลำทางโดยการส่งออกรถจากจีนนี่แหละง่ายสุด ยิ่งประเทศไหนมีกำแพงภาษีน้อยเนี่ยโหยสบายเลยลุยถล่มแม่งเลยครับ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมหลายประเทศทั้งยุโรปลาตินอเมริกา สหรัฐอเมริกา หรือกระทั่งรัสเซีย ซึ่งเป็นพันธมิตรกับจีนแน่นหนามาก ก็เริ่มตั้งกำแพงภาษีรถจีนขึ้นมา โดยเฉพาะในยุโรปต้องวางกลเกมเอาไว้แยบยลเพราะจีนเคยบุกโซลาร์เซลล์ในยุโรปจนตลาดพังไปเรียบร้อยแล้วครับ เรียกว่ายุโรปมีประสบการณ์การค้าที่โดนถล่มจากจีนเนี่ยก่อนใครเพื่อนเลยคำว่าการค้าเสรีขึ้นอยู่กับว่าใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์มากกว่าละทีนี้ล่ะครับ การขึ้นกำแพงภาษีรถนำเข้าจากจีนของยุโรปจะยุติธรรมกว่าสหรัฐอเมริกา คืออเมริกันชนเนี่ยแทบจะแบนรถจีนไปเลยแหละครับ กำแพงภาษีเขาสูงปรี๊ดเลย แต่ของยุโรปประนีประนอมกว่า ยังให้โอกาสค่ายรถจีนหรือแบรนด์ต่างชาติที่ผลิตรถในจีนส่งออกมายุโรปเนี่ยต้องเผยต้นทุนว่าพวกคุณน่ะให้รัฐบาลจีนสนับสนุนหรือ subsidy ต้นทุนที่ปล่อยมาจากต้นทางก่อนหรือเปล่า ถ้าใครแถลงไขชัดเจนครับ ก็คือจะมีกำแพงภาษีที่ไม่แรงมาก เช่น ค่ายเทสลาที่มีฐานการผลิตที่จีน หรือว่า BYD ที่โดนกำแพงภาษีไม่มากมายเท่าไหร่เลย แต่ค่ายที่จะโดนหนักที่สุดคือ SAC น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นองค์กรรัฐบาลครับ ดูเหมือนว่าจะยังมีอะไรคลุมเครือในเรื่องของการ support ต้นทุนการผลิตรถยนต์จากจีนอยู่ทำให้ SAC โดนภาษีอ่วมเลยครับ เพราะอะไรกันทำไมยุโรปจีน ยังมีปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับกำแพงภาษีรถยนต์จากจีน ไม่จบสิ้นเหมือนกับประเทศอื่นเลย คือประเทศอื่นเนี่ยตั้งกำแพงปุ๊บจบปุ๊บ แต่จีนยุโรปเล่นอะไรกัน ก็มี Hidden Agenda ดังนี้ครับ ถ้ามองจากฝั่งอุตสาหกรรมยานยนต์ระดับโลก ข้อแรกเลยพูดตรงๆครับ ยุโรปต้องการให้รถจีนตั้งโรงงานและห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ทั้งหมดในยุโรป หมายความว่าเศรษฐกิจการจ้างงานยุโรปดีขึ้นแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเลยยุโรปไม่ได้กลัวจีนจะจ้องทำลายตลาดขนาดนั้น เพราะคนยุโรปเนี่ยกว่าจะยอมรับรถยนต์ Asian car จากโตโยต้าหรือฮุนไดเกียเนี่ย ตอนนี้นะครับทั้ง 3 แบรนด์มียอดขายพอประมาณในยุโรป แต่กว่าจะได้ถึงวันนี้นะครับใช้เวลา 30-40 กว่าปีเลย กว่าคนยุโรปจะเปิดใจ ยุโรปไม่เปิดใจให้รถเอเชียง่ายขนาดนั้นหรอกครับ และถ้าเมื่อรถจีนพยายามจะเคลมตัวเองว่าฉันสามารถทำต้นทุนการผลิตชิ้นส่วนที่ต่ำได้ขนาดนั้น ถ้าพวกเขาเนี่ยขนซัพพลายเออร์ tier ใหญ่ๆ เบอร์ใหญ่ๆ จากจีนลงยุโรป แน่นอนว่าซัพพลายเออร์จีนที่ลงมายุโรป สามารถกดต้นทุนได้จริงทำคุณภาพได้ดีจริง ผู้ผลิตรถยนต์ทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น ยุโรปที่ตั้งโรงงานในยุโรปเนี่ย จะกล้าสั่งซัพพลายเออร์แน่นอนครับ แม้ถ้าต้นทุนมันต่ำลงกว่าที่มีอยู่ทำไมเขาจะไม่จ้างล่ะครับเนาะก็ได้ประโยชน์เช่นกัน เอาเข้าจริง แบรนด์รถจีนในยุโรปเองที่ได้เปรียบที่สุดคือ MG ด้วยรากฐานของแบรนด์อดีตในยุโรปนั่นเอง แต่กลายเป็นว่า SAIC ก็กลับลังเลที่จะตัดสินใจสร้างโรงงานในยุโรปแบบฟันธงโชะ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 สักทีนะครับ ไม่รู้เขามีอะไรหรือเปล่า ข้อที่ 2 ตลาดยุโรปยังมีสิทธิ์ที่ให้รถจีนเข้าไปทำตลาดได้ง่ายกว่าในสหรัฐอเมริกา เพราะความไม่ไว้วางใจในการแข่งขันระหว่างจีนกับอเมริกา ดังนั้นภายใน 10 ปีนี้แบรนด์จีนจะไม่มีทางโตขึ้นมาได้เหนือกว่ากลุ่มยานยนต์ที่มั่งคั่งมาก่อนหน้านั้น เพราะถ้าไม่ขายตลาดรถยนต์อเมริกา รถจีนคงจะสู้พวก top 5 ของโลกได้ยากมาก ในแง่ของยอดขายการผลิต ยอดการผลิต และจากยอดของ MG เนี่ยมีสัญญาณทางบวกในยุโรปมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้รัฐบาลและค่ายรถจีนก็มองว่าตลาดยุโรปเนี่ยต้องไปเล่นจริงๆ ถ้าไม่ลงไปเล่นเนี่ยตลาดรถจีนจะไม่มีทางโตในตลาดโลกแน่นอน นึกภาพออกไหมครับ กลัวคนจะไม่เข้าใจอีก คือโตโยต้ามีโรงงานผลิตรถยนต์และระบบห่วงโซ่ในหลายประเทศทั่วโลก ไม่ได้เกิดจากความยิ่งใหญ่จากการส่งออกรถยนต์จากญี่ปุ่น ที่จะมียอดผลิตปีละ 10 ล้านคันทั่วโลก และการที่รถจีนจะพยายามส่งออกจากฐานที่จีน เพื่อไปไฟกับผู้ผลิตรถยนต์ระดับ global เนี่ยด้วยไม่มีโรงงานส่วนตัวในประเทศอื่นเนี่ยมันฝันเอาครับไม่มีทางเป็นไปได้เลย ขนาดค่ายรถจีนที่ยอดขายในยุโรปยังไม่เปรี้ยงปร้างมากก็คือ BYD ยังต้องลงทุนทำโรงงานผลิตที่ฮังการี และต้องใช้ชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์ในยุโรปให้มากที่สุด และแน่นอนว่าต้องใช้ซัพพลายเออร์จีนที่ลงในยุโรปด้วย ซึ่งในปัจจุบัน BYD กำลังประสบปัญหายอดขายในเยอรมันตกต่ำลง เพราะยอดขายครึ่งปีแรก 2024 ทำได้เพียง 1,500 คันจาก 4,000 คัน ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ถึงขั้น BYD ต้อง Take over dealer ในเยอรมันด้วยตนเอง เพื่อจะฟื้นคืนชีพตลาดรถ EV ของตัวเองครับ หรือล่าสุด GAC บริษัทแม่ของ Aion ยังยอมเผยแผนการที่จะบุกตลาดยุโรป เพื่อชดเชยยอดในจีนที่ลดลงอย่างมากต่อเนื่องถึง 3 ไตรมาส โดยเริ่มจากการเปิดตัวรถไฟฟ้าในยุโรปปีนี้ และขยายตัวที่ยุโรปปี 2028 เหตุผลที่ GAC มียอดขายลดลงที่จีนก็เพราะว่า GAC มี line-up เครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์สันดาปอยู่มากมายนั่นเอง แต่ขณะที่สัดส่วนรถไฟฟ้าหรือพลังงานใหม่ ยังไม่มีสัดส่วนเยอะพอที่จะแบกบริษัท GAC ได้ทำให้ GAC เนี่ยต้องขยายตลาดตัวเองไปที่อื่นครับนะโดยเฉพาะยอดขายของ GAC เดือนกันยายน 2024 ลดลงถึง 25% เหลือ 183,000 คันนั่นเอง จับตาดูต่อไปว่ายุโรปจีนทำสงครามการค้ากันเนี่ย ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างคนต่างวนในสิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งนั้นครับ เพราะเป็นการเอาตัวรอดของทั้งคู่